สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาดูทุเรียน ที่เพิ่งลงใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งลงได้สองเดือน ก็ เริ่มฟื้นแล้วนะครับนี่ เริ่มแตกยอดใหม่ เริ่มแตกยอดใหม่ อันนี้ลงได้สองเดือน สังเกตรากนะครับ นี่ครับ นี่ครับสังเกตราก รากเดินแล้วนะครับเนี่ย รากเดินแล้ว ตรงนี้เป็นต้น พันธุ์ธรรมดานะครับ ส่วนต้น พันธุ์หมอนทองก็ อยู่ข้างล่าง พอดีตัดต้นไม้แล้ว ไอ้ ล้มทับครับหักยอดหัก พอยอดหักปุ๊บก็ไม่โต ก็เลยเอาต้นเอ่อเอาต้น ธรรมดาต้นปลาร้ามาลง <coughs> นี่ก็ต้นธรรมดาก็เริ่ม แตกยอดแตกใบใหม่แล้วนะ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ฝนตกทั้งวัน ต้นนี้ก็ <coughs> เพิ่งฟื้นเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เหมือนทำท่าจะไม่โต ก็ ตอนนี้ฟื้นแล้ว แตกยอดสวยงาม โหแต่ละฝนลงเม็ด ต้องรีบหนีแล้วครับ แย่จัง อันนี้ก็สวยเลยนะครับนี่ ยอด แทงขึ้นสวยเลย ต้นนี้ก็ สวยงาม ต้นนี้ก็สวย แต่ตอนนี้เราจะเปียกแล้วนะครับ วิ่ง วิ่ง วิ่งหนีฝนอีกแล้ว วิ่งหนีฝนอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ตกได้ตกดี เปียกเลย ทำอะไรกินกันดีเรา เรียกหมูหมูก็ไม่ยอมจอด <laughs> อดเลย
เนี่ยข้างหลังแม่
ขนาดเอาดวงห้องมันก็ยัง มันยัง มันอย่างของมันเนาะ
เขาไม่ได้ยินหรือเปล่า ไม่บอก หมูไม่ค่อยดีเออ หมูไม่ค่อยดี